สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ In Friends ครับผม รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับหนุ่มหล่อสาวสวยประจำมหาวิทยาลัยต่างๆ กับผมกอฟฟี่แซเจียครับ และในวันนี้ฮะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยไฮโซชื่อดังย่านรังสิตครับผมที่มีณเดชน์และเจมส์จิเป็นพรีเซนเตอร์พอจะนึกกันออกไหมครับว่าที่นี่คือที่ไหนมีที่เดียวฮะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยรังสิตครับผม วันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นดาวหรือเดือนไปชมกันเลยครับ คุณมีหัวใจของคุณผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว ไม่ใช่ฮะเรายังอยู่กับรายการ In Friends ฮะหลังจากชมวิทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครเขาเป็นดาวแน่นอนแน่นอนเขาเป็นผู้หญิงแต่ยังไม่รู้จักชื่อเธอกันใช่ไหมครับว่าเธอเป็นใคร งั้นไปทำความรู้จักกับเธอเลยดีกว่าครับ
ชื่อดาด้าศิรดาอังคพนมไพรค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณา เป็นดาวคณะนิเทศค่ะ ร่าเริงแจ่มใสกล้าแสดงออกแล้วก็มั่นใจตัวเองค่ะ
และในตอนนี้ฮะเราก็ได้อยู่กับน้องดาด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเธอหน่อยครับเย้น้องดาด้าแล้วสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมฟังอีกสักรอบครับ
ได้ค่ะ ชื่อดาด้าศิรดาอังคพนมไพรค่ะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาการโฆษณา เป็นดาวคณะนิเทศค่ะ
เป็นดาวคณะนิเทศเลยแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ดาด้าเรียนอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ เรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งเลยเพิ่งจะเป็นเฟรชชี่เลยอายุเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 19 ปีค่ะ
19
ค่ะ
ฮะมีความสามารถพิเศษอะไรไหมครับ
เซิ้งค่ะ
เซิร์งนี่คือเซิร์งของภาคไหนฮะ
เป็นภาคอีสานค่ะเพราะว่าดาเป็นคนอีสาน
จังหวัดอะไรฮะพอจะพูดได้ไหม
เป็น ได้ค่ะจังหวัดอุดรค่ะจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คนอุดรจริงๆผมก็เป็นคนชัยภูมิแต่ว่าอีสานไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ <laughs>
ครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังมาว่าน้องเรียนคณะนิเทศศาสตร์
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ครับ
จริงๆไม่ได้เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะจริงๆดาเรียนที่คณะบริหารแต่ว่าย้ายมาที่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับ
ที่ย้ายมาก็เพราะว่าแบบเรียนบริหารไม่ไหวแต่ว่าจะมาถนัดทางนิเทศมากกว่าก็เลยย้ายมาที่นี่ค่ะ
อ่า ไอ้ที่ว่าถนัดนิเทศเนี่ยฮะถนัดยังไงฮะ
ก็เหมือนที่นิเทศนี่เขาก็เป็นเหมือนคณะที่เขาสอนให้เรามีอิสระทางความคิด
แล้วมาเรียนคณะนิเทศเนี่ยเรามีการปรับตัวอะไรไหมฮะ
ก็การปรับตัวก็คือจริงๆมันไม่ได้ปรับตัวอะไรยากค่ะเพราะว่า
ครับ
คณะนี้เหมือนเขาเรียนกันเป็นครอบครัวค่ะพี่ๆก็แบบใจดีคือเหมือนกันเข้ากันง่ายค่ะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของน้องดาด้าฮะถ้าอยากรู้จักเธอมากกว่านี้รับชมต่อได้ในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ In Friends ฮะและตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องดาด้าฮะเรามาดูกันต่อสิครับว่าเส้นทางของการเป็นดาวของเธอจะผ่านอะไรมาบ้างครับ จุดเริ่มต้นของการเป็นดาวเนี่ยฮะมาจากไงฮะมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนครับ
ค่ะก็ตอนแรกนะคะที่ได้มาอยู่คณะนิเทศสาขาโฆษณาเนี่ยพี่เขาจะเลือกคนที่เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดในสาขาเนี่ยออกมาก่อนตอนนั้นที่เลือกมาก็มี5คนเนี่ยเขาก็จะแบบมีให้แข่งแบบว่าให้ประกวดความสามารถให้แบบเปิดเพลงให้เต้นแต่ว่าเต้นนี่คือแบบไม่ได้เต้นเก่งนะเขาจะเอาเต้นแบบเต้นรั่วเต้นแบบกล้าแสดงออกอย่างนี้เขาจะเอาแบบนี้แล้วพอแข่งแล้วสรุปก็คือดาก็เลยได้เป็นดาว
ครับผม แล้ว
พอได้เป็นปุ๊บเขาก็จะให้มาประกวดเป็นดาวคณะ โดยเขาจะให้ทุกสาขาแบบส่งตัวแทนมาประกวดว่าสาขาไหนที่แบบ
อืม
ถูกใจกรรมการเขาก็จะเลือกให้มาเป็นดาวเลยอะค่ะ
รู้สึกยังไงฮะตอนนี้ได้รับเลือก
<laughs> ตอนรับเลือกก็คือเราดีใจนะคะที่แบบว่าเขาเลือกเรามาเป็นตัวแทนแต่ว่าอีกมุมนึงก็คือมันก็มีความกดดันเพราะว่า
อืม อืม
<laughs> มันต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตคือ
อ่า
นิเทศศาสตร์เนี่ยจะแบกอยู่ในบ่าเราเลยคือเราเหมือนก็ต้องแบบต้องวางตัวให้ถูกอะไรประมาณนี้วางตัวให้เป็นค่ะ
ก่อนจะมาประกวดเป็นดาวนะฮะคือเราเคยผ่านงานประกวดอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยค่ะคือดาเคยประกวด Miss Teen Thailand ค่ะปี 2012
2012 ปีแล้ว
2 ปีมาแล้วค่ะแล้วก็ เคยประกวด iCamp Award ก็จะได้เป็นเหรียญเงินระดับประเทศค่ะ
ระดับประเทศเลยนะฮะ
แล้ว ใช่ ค่ะแล้วก็จะมีงานพวกงานที่เขาจะแบบเหมือนให้เรามาเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบเดินแบบของผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ประมาณนี้ค่ะใช่
ครับ เรียกได้ว่าผ่านงานในวงการนี้เยอะพอสมควรนะฮะ
เยอะอยู่ค่ะ
มันถึงมีความมั่นใจในการกล้าแสดงออก
ค่ะ
ฮะแล้วหลังจากที่ได้เป็นดาวของคณะเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรกับทางมหาลัยไหมครับ
ค่ะมีเยอะเลยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลามหาลัยเนี่ยเขาจัดกิจกรรมอะไรเขาก็จะให้เราเหมือนเราเป็นตัวแทนของคณะเพื่อจะไปแบบทำกิจกรรมนั้นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ กิจกรรมเยอะขนาดนี้เราแบ่งเรื่องเรียนกับกิจกรรมยังไงฮะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องเรียนนะคะมันก็จะมีแบบถ้าเกิดว่ากิจกรรมนั้นเป็นวันที่
ใช่ครับ อืม
ตรงกับวันที่เราเรียนเนี่ยคือถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะทำใบลาให้ไปแจ้งที่ครูแล้วครูก็จะไม่หักคะแนนเราอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเราเป็นตัวแทนของคณะเราไม่ได้แบบตั้งใจจะขาดอยู่แล้ว
ใช่ พูดถึงเรื่องเรียนกับกิจกรรมแล้ววันนี้มา เวลาแบ่งเวลาเรียนกับหัวใจยังไงบ้างครับนี่ประเด็นสำคัญนะที่ผู้ชมอยากฟังนะ
ค่ะก็ กับหัวใจก็คือ <laughs> เขิน
เกิดเลยก็เลย
ก็คือเรียนก็เวลาเราเรียนเนี่ยมันก็เรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะเราก็เวลาเราเรียนเนี่ยเราก็เรียนให้เต็มที่ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยก็ไว้หลังเวลาเรียนแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ ปกติเวลาว่างเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
จริงๆเวลาว่างนี่คือชอบไปช้อปปิ้งแล้วก็อย่างหนึงก็คืออยู่กับแมวค่ะเป็นคนชอบแมว
อืม แล้วเรื่องกีฬาล่ะครับเราพอจะเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมฮะ
เล่นค่ะจริงๆเป็นคนชอบเล่นกีฬาเพราะว่า
อืม
อันดับแรกคือชอบว่ายน้ำเนี่ยคือกีฬาที่แบบเล่นแบบหลักๆเลยแล้วก็จะเป็นพวกวอลเลย์บอล
ครับ อืม
เล่นบาสอย่างเงี้ยก็ได้ตีแบดอย่างเงี้ยชอบเล่นกีฬา
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ In Friends ครับ นี่ก็เป็นช่วงพิเศษนะฮะมีสกู๊ปพิเศษสำหรับน้องดาด้าโดยเฉพาะครับเพราะเนื่องจากอายุเพียงแค่19และยังสวยขนาดนี้ แต่มีธุรกิจตั้งแต่วัยนี้แล้วจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าธุรกิจของน้องดาด้าเนี่ยเริ่มต้นมาจากไหน
ค่ะก็เริ่มต้นคือดาก็เหมือนมีผู้ติดตามใน Facebook เยอะมากก็เลยแบบเออเราก็จะอัพอะไรให้เขาดูดีในเมื่อเรามีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ก็คือสิ่งที่ทำเป็นประโยชน์ก็คือขายของเลยดีกว่าค่ะขายของเลย
ขายของเลยโอเคครับแล้วปัจจุบันนี้ขายของสินค้าอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วก็บำรุงผิวกายด้วยค่ะ
มียี่ห้อไหมฮะ
มีค่ะมันเป็นชื่อแบรนด์เลยชื่อแบรนด์ pandady Skincare ค่ะ
แพนดี้สกินแคร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครกำลังแบบสนใจจะหาพวกเครื่องสำอางนี้ก็เข้ามาซื้อได้กับน้องดาด้านะฮะตอนน่าจะดูจากผิวน้องก็สวยขนาดนี้
<laughs> ค่ะ อืม
ใช้ได้ผลชัวร์ 100% ครับและนี่ก็คือช่วงสกู๊ปพิเศษของน้องดาด้าฮะ
ค่ะ
และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องดาด้าฮะช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ความสามารถพิเศษวันนี้ดาด้าจะเอาอะไรมาโชว์ให้กับทางรายการของเราต้องไปถามกันเลยครับวันนี้เอาอะไรมาโชว์ครับ
วันนี้เราจะมาเซิร์งค่ะ
เซิร์งอีสานนะฮะ
ใช่ค่ะ
เซิร์งในเพลงอะไรครับ
เพลงสาวอีสานรอรักค่ะ
น้องเป็นสาวคอนกันอ๋อเพลงนี้เอง
ใช่ เพลงนี้แหละ
อยากจะชมเลยนะครับว่าน้องดาด้าจะเซิร์งได้น่ารักขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องดาด้าฮะที่ให้เกียรติมาร่วมกับทางรายการของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ จะไปชมน้องดาด้าเซิร์งจะน่ารักขนาดไหนนะฮะก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
Are you ready? Go!
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้น แม้ต้องการจะขอ
และวันนี้ก็หมดเวลาลงของรายการ In Friends แล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์เวลา2ทุ่มครับ ทาง Facebook Fanpage ของ InFriends ครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube Channel Comm Arts BSRU1 ก่อนจะจากกันไปครับ วันนี้ผมมีคำคมมาฝากครับ หลงทางจะเจอรถติด หลงรังสิตจะเจอดาด้าสวัสดีครับ
ค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการประกวดดาวมหาลัยของดาด้าด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็ขอฝากรายการ In Friends ทางช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันค่ะ